สวัสดีครับ สวัสดีนานะนักตกปลาสู้ผู้สู้คนครับผม วันนี้ก็มา ตกปลาคือเก่าครับผม ตกปลาวันหยุด วันอาทิตย์ที่ เถลิง วันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดครับผม สิบเอ็ดมกรา หกเก้า วันนี้เราก็มาหมายเก่าครับผม หมายหมายห้วยยางนะครับผม แต่ว่าอันนี้ อันนี้มาถ่ายตอน สิกลับแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ก็จักข้อขันยังครับบ่ได้ถ่าย ก็เลยได้มาถ่ายตอนแรกนะครับ ถ่ายให้เบิ่งหมายครับผม รถฮอตจอดถึงนะครับผม ย่างลงมานิดเดียวครับ ย่างทางนี้ก็ได้นะครับ ย่างรอบนี้ก็ได้ครับผม หมายนี้ก็จะเป็น หมายปลาตะเพียนนะครับผม เป็นหมายปลาตะเพียน ปลาตะเพียนปลานวลจันทร์นะครับแล้วก็มีอันนั้นเด็กก็ยี่สกนะครับผม ห้วยห้วยบุกวางนะครับแต่ว่ามันกะ ก็ยาวอยู่นะครับ นี่ครับพอดีเจ้าของไม้เพิ่นมาพอดีครับไตไต ไตอ้อยไตอ้อย
มันสีเสีย
ไตอ้อยลอยแต่เอาอันม่วงมากลางอยู่เลยครับไตก็ได้
ตื่นมาแล้วเขามายาม มิดเลย บ่มีหยังเกิดขึ้นนี่แหละ
เดือนนึงเขามาล้าหนูบ้าน อื่นไปจังที่หนูนี่
เช้านี่
หนูในนี่ก็ยังไพลิน ในนี่ก็ยังหนูนะ เขาเห็นเขาเบิ่งอันนั้นมันเห็นห้อยหู้ควัด
หันแล้ว มันก็เดินนะ
หืม
มันเล่นไปกินข้าวสองกินเดิน
เด้หูตัวนี้หูตัวนี้มันก็ยังเห็นห้อยมันแล่นออกอยู่เลย นี่ตัวนี้ก็คือกันนี่
ไปครับ
บรรยากาศยามมื้อแลงครับผมบรรยากาศดีครับ เว้นก็นั่ง ห่มมัดมือนะครับผม ทางอ้อจนแปลนเออเติร์ดครับผมไตเพิ่นทางเอ็ด
ว่าเมื่อนะอะไรก็ตื่นกัน
มงลบมงเศร้าให้ อย่างดีเลยครับผม
มันเหลือสองสามร้อย
<laughs>
แต่มันราคา
เออแต่งบอกได้แต่งสีบอก
ครับ
เออ
ได้เลยนะ
ราคารถมันน้อยกันเนาะ
หมายงามอยู่นะครับผมผมลงเบ็ดห้าคันนะครับผม
เนี่ยเฮ็ดคัน
แต่ว่าก็ได้ได้ปลามา
เนี่ยคันมันหักกัน
สามตัวนะครับ
เอสสามพันผมเห็น
ทางนั้นหำด่างครับผม
ว่าเอาอยู่อ่ะ
ต้องมาฟังเนี่ยอันนั้นทำได้
มีมีมีคนหำด่างนำอยู่นะครับ มานํกันนี่ ไข่บแตก
ไอ้บ่เต้ เป็นน้ำสีเสื้อมาบีบกันโหด
ให้ป่ามาเบิ่ง
บ่ได้รอบหน้าสิบ่เมื่อแล้วโยนลงน้
บ่ได้ถ่ายตอน บ่ได้ถ่ายตอนใน
กาลัง
เออ
ย่างหัวย่าง
บ่ได้ถ่ายตอนในปลากินนะครับผมมันตั้งกล้องบ่ทันนะ
มาชนะกันช่วงไว้ก็ง่าย
เวลาปลากินไปตั้งกล้องบ่ทันครับ
แล้วไปส่งไปไว้คุ้มยางนี่ฟรีเด้อ เอามอไซค์ขึ้นล่างรถมานำ
พอดีแต่
หัวกงย่างอยู่แท้นี่ก็หลายอยู่นี่นะกงย่างนี่นี่พวกนี่
อันนั้นนี่ครับพอดีแต่ ว่าสิถ่าย
อันนี้ก็กงย่าง
ปลามากินไปจ้ามันเข้าไหมครับเลยบ่ได้ถ่าย ก็เลยต้อง
เอารวมกันไว้บ่เหงื่อ
ต้องมาถ่ายตอนปลด
เอาทีมเรือเอารวมกันไว้ก่อน
ได้ร่วมกันเลยนะ
ประมาณ น้อยเรา
รวมกันไว้แล้วแกล้งรู้ มันนั้นบอก เก็บไว้ได้บ่ได้ทิมไหม
ปลาน้อยปลาเอก ชอบอย่างนี้
โอ้ส้มนะ
มีปลาน้อยได้มันดีอยู่เด้
เอาทิกน้ำ
ดีแต่บ่มีไอ้ห้ามากวนละ
เล็บท่าไหม มาหันลิ้นซื้อแนวเสื่องแนวซัดตรัดตรัดตรัดที่เลือดซัดมัน
แล้ว
แต่ละแต่ละฮอตฟังคนมันเรียนชัดเปลี่ยนปลึกแต่ละ
บ่ได้กินมันปลาซุ่มนี่นะ
นะ
บ่ได้กินปลาซุ่ม
เปลี่ยน เงี้ยบ่
น้ำเลิกปลาดิ
เนื้อสด เดี๋ยวเดี๋ยวมันรู้ห่วงเขาหู
เรื่องเรื่อง
เออ
แต่กระดึกกระดึกกระดึก
น็อตยัดฮอตฟังของน้อยเขาเลย
อยากอยากขาแต่เขาก็จะคว้ามาตายทั้งเรื่องมีกระดึกกระดึกอยู่ว่าเนี่ย
หิ้วขึ้นไปทางนี่แล้วก็ย่าง
เอาเอาแบบนะเอาแบบเนี้ย
ย่างอ้อมไปเอารถล่ะ
มีแต่สะอาดเนาะ
ใจสะอาดเออ
หิ้วนี่ย่างขึ้นไปไว้ทางนี่ก็ย่างอ้อมไปเอารถ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนนะครับ
มีแน่ที่นอน
เดี๋ยวจะไปเบิ่งป่าครับผม
เขาพักอยู่ไรดอกมันที่เนี่ยละ
นี่เนาะแต่เก้ามาคุมเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยว
บ่มี เมียทุนย่ามาใส่
เออนี่ขึ้นไปนี่บ่ ขึ้นไปพี่พี่พี่ ทางเก้าเฮานี่โค้งมานี่มันไกลกว่าเดี๋ยวดิดันไปอย่างพวกนี้ ผมว่าแห้งบอก
เอาไปพี่พี่
โอ้ยเห็นรถอยู่หันเด้
ใกล้ๆ ที่รถนี่ เออกลับว่าพี่แล้ว
เด็กเขาก็จะเคลื่อนรถให้เจ้านี่แหละ
โอ้ ย ขานหมดพี่เนาะใกล้ๆเฮาพี่
รถ
เป็นได้โบ้ย
ทำกันนะละ เล่นกันกับไข่เป็ด
นี่นะมันคืนมากินแล้วนั่น
มา มากินโดด เอาอยู่ครับ นี่บ่ เอาเอาอันนั้นแล้วล่ะเอาไปอ้อยไว้ท่านหวาจากคุณ กูดูสิอีก เอามงกกใบรุ่นลงสลามนี่
พี่ตีพี่แล้วสิ จะไปย้อยรถได้ไหมนะ
เห็นบ่ เอาไปอ้อยไว้แถวหน้าแถวสลามโลด
เออนั่นก็สลามกันเลยหันนะ สลามใต้พื้น สลามนี่ได้พื้นดิน
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนนะครับ แล้วจังผมขอเก็บเบ็ดแล้วแล้วจังไปเบิ่งผลงานเนาะครับเนาะ ขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนครับผม ครับ ตอนนี้ก็ได้ เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ บาสิ งามบ่เอาขึ้นมา
อ้าวได้เลิกแล้ว
ปลาใสงามอยู่นะครับผม
สามชีวิต งูเป็นโลอยู่
ไว้สองโลเนาะสามตัว
นะ
นะครับผม ผลงานครับ ได้ปลา สามตัวครับผม
อิ่มมาดีฟ้า
พอได้ พอได้ป่นครับผมพอได้ป่น เดี๋ยวครับ เอา สำหรับ อี พี นี้ก็ ขอตัวลาไปซ้ำนี้ด้วยครับผม เจอกัน อี พี ต่อไปครับผมสำหรับ หมายห้วยยางนะครับผม มาสองเทื่อแล้วครับกับโบพีดหวังนะครับแต่กับโบได้หลาย
บ้วนดู
ครับ เจอกัน อี พี ต่อไปครับผมสำหรับ อี พี นี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ